ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง มกราคมนะครับสำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้า เป็นหุ้นเดียวที่เด่นไม่มาต้องขออภัยนะครับ ก็รุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวพันผมทันตัวเปิดบ่ายที่ลบครับ หกหนึ่งสามเก้าสอง ครับ หกหนึ่งสามเก้าสอง ท่านใดชอบเลขที่ผมจะวางตามนะครับ ไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่าย จับที่ลบนะครับ จับที่ลบ จับที่ลบ บ่ายนี้ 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 ชอบศูนย์ครับ ชอบศูนย์วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับ ชอบศูนย์นะครับ สามคู่ที่ผมชอบก็จะมี ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ครับ จับที่ลบนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์ หกห้าสี่ศูนย์ อ่า ได้สามคู่ สามคู่ที่ผมชอบนะครับ สี่สี่สี่ เมื่อเช้าเขาปิดตาม เมื่อเช้าปิดตามฮั่งเส็งเป๊ะเลย สี่สามสามสี่ เอ้ย ขอประทานโทษครับ ปิดตามจีนเป๊ะเลย สี่สาม ตรงๆเลย วันนี้จีน เอ้ย จีนบ่ายออกอะไรเผื่อใครเอามาเล่น เอามาเล่นฮั่งเส็งนะครับ ร้อย ศูนย์เมื่อวาน หกศูนย์ห้า ใส่ศูนย์ไม่ต่อครับ สามตัวครับ ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์สี่ห้า ศูนย์หกห้า ตองศูนย์ ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกหก ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ ก็ฮั่งเส็งได้ประมาณนี้ครับ ก็อย่าให้ไปอยู่ที่ค้างนะครับ ขอให้ปิดเลยแล้วกัน เจอที่หุ้นดึกครับ สวัสดีครับ